สะพานห้วยตองครับ โอ้โห ดูวิวดิครับท่านผู้ชม จะเล่นแล้วไง นี่ไง มาแล้วหนึ่ง โดดเข้าไปในเต็นท์ทำไม ออกไป กดปิดมันปุ๊บ ได้ทากติดนิ้วกลับเข้ามาในเต็นท์ด้วย อะไรวะอะไรวะอะไรเกาะขา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับชีวิตช่วงนี้ครับ ผมรู้สึกว่าหลายๆคนคงเตรียมตัวจะเที่ยวกันแล้วใช่ไหม เพราะว่ามาตรการต่างๆก็เริ่มเขาเรียกอะไรผ่อนคลายลงบ้างนะ แล้วก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ หลายๆอุทยานแห่งชาติก็เปิดให้ค้างแรมกันแล้ว อย่างวันนี้นะ ผมจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติ เอ่อ อะไรวะ <laughs> ลืม น้ำหนาวนะครับ เออ ลืมชื่อซะได้นะ คือตอนแรกตั้งใจจะไปทุ่งแสลงหลวงนะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขากำหนดว่าถ้าไปจากกรุงเทพมหานครจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน <laughs> ซึ่งผมก็คงไปไม่ได้นะ ก็หาหาข้อมูลหาข้อกำหนดว่าที่ไหนเป็นยังไงนะครับ เจอว่าน้ำหนาวเนี่ยกำหนดว่าจะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็ม ซึ่งผมผ่านข้อกำหนดตรงนี้ ก็เลยเดินทางเข้าพื้นที่ได้อย่างสบายใจนะครับ นอกจากนี้ครับ ทริปนี้จะเป็นทริปแรกที่ มี Subscriber มาร่วมเดินทางด้วยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาออกทริปนะครับ เป็นทริป ไปกับพี่ปรีชา พี่แกก็ทักมาว่าเออ อยากจะไปด้วยตั้งนานมากแล้ว พี่แกมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ผมก็เลยอ่ะ เดี๋ยวลอง จัดดูสักทริปหนึ่งก็แล้วกัน ตอนนี้รอพี่ปรีชาแกมาก่อน มาแล้วครับ มาแล้ว การได้ร่วมเดินทางกับพี่ปรีชานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ทำให้ผมได้รู้หลายๆอย่างว่าเออ ถ้าคนสองคนจะร่วมเดินทางด้วยกันเนี่ย มันจะต้องปรับตัวเข้าหากันยังไงบ้าง พี่แกก็จะพยายามตามใจผมทุกอย่างนะ แกก็จะตามอย่างเดียว ขุนจะไปไหน เอาเลยครับ จะขี่เร็วขี่ช้า ผมได้หมด ผมตามอย่างเดียว เพราะแกก็กลัวว่าผมจะทำงานไม่สะดวกอะครับ แกก็เกรงใจนะ ส่วนผมเองผมก็เกรงใจแกเหมือนกันครับ เพราะว่าแกขี่บิ๊กไบค์ไง ความเร็วเดินทางแกก็จะมากกว่าผมอยู่แล้ว ถ้าแกขี่คนเดียวเนี่ยแป๊บเดียวแกก็ถึงแล้ว แต่ผมเนี่ย ไปประมาณร้อยนิดๆ ร้อยสิบไม่ถึงด้วย <laughs> อารมณ์คงจะคล้ายๆ ถ้าผมต้องเดินทางสัก สี่ร้อย กิโล แต่ว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆ ผมคงรู้สึกว่า <laughs> เมื่อไหร่จะถึงวะ พี่ปรีชาแกก็คงรู้สึกแบบนั้นนะฮะ ทริปหน้าเอาใหม่ดีกว่านะ ผมว่าผมเปลี่ยนวิธีดีกว่า อาจจะเป็นนัดไปเจอกันนะจุดใกล้ๆแหล่งที่จะเที่ยวแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าจะขึ้นภูทับเบิกเนี่ย อาจจะนัดกันนู่นน่ะ ปอตอทอหล่มสักนะครับ <laughs> ช่วง ช่วงใช้ความเร็วใครจะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่พอขึ้นภูก็ไปพร้อมๆกันไปด้วยกัน ชมวิวไปด้วยกันนะฮะ เอาละครับ กลับมาที่การเดินทางของเราในทริปนี้กันดีกว่านะครับ บางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออก ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็ถ้าดูในแผนที่นะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ทางขวานะครับ มันจะมีเขาค้ออยู่ทางซ้าย น้ำหนาวอยู่ทางขวา ภูทับเบิกอยู่ซ้ายๆบนๆนะครับ เลยเขาค้อไปอีก น้ำหนาวก็ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลจากบ้านผมนะครับ เกือบๆ ห้าร้อย โล ห้าร้อย กิโลนี่ก็จัดว่าเป็นการเดินทางสำหรับผมนะ เป็นการเดินทางระยะกลางๆนะฮะ ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกล ออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง แวะสะพานห้วยตอง แวะกินข้าว แวะปั๊ม ถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวประมาณบ่ายสองนะครับ รวมเวลาเดินทางทั้งหมดรวมพักด้วยก็ประมาณ เก้า ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งระยะทางขนาดนี้กับเวลาเดินทางเยอะขนาดนี้เนี่ยก็คือมาแบบชิลๆ <laughs> ไม่เหนื่อยนะครับ ถึงแล้วไม่เหนื่อยมีแรงกางเต็นท์ได้สบายๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยค่าน้ำมันกันดีกว่านะครับ เฉลยค่าน้ำมันกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็แล้วกัน ผมเติมโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับ เดินทางไปทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ค่าน้ำมันทั้งหมด แปดร้อยสามสิบ บาท คำนวณอัตราสิ้นเปลืองออกมาแล้วนะครับ ได้ประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็คือขาไปไป หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ชิวๆ หนึ่งร้อยสิบ แต่ขากลับเนี่ยรีบนิดนึงนะฮะ บางช่วงก็หนีฝนอะไรแบบนั้น <laughs> อัตราสิ้นเปลืองมันก็เลยเยอะหน่อย พูดถึงเรื่องการหนีฝนนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ในหน้าฝนเนี่ยยังไงมันก็เจอแหละ <laughs> ไม่น่าจะรอดนะ ก็ต้องมีจอดใส่เสื้อกันฝนกันบ้างครับ ผมยังใช้เสื้อกันฝนแบบชุดละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ที่มันมีเสื้อด้วยกางเกงด้วย ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ น่าจะ น่าจะสามปีหรือเกินก็ไม่แน่ใจนะ ปีแรกๆมันกันฝนสนิทนะครับ แต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งหลัก สองปี สามปีเนี่ย ซิลมันเริ่มไม่ค่อยดี เริ่มมีการซึมบ้างเล็กน้อยนะฮะ ถ้าขี่ใกล้ๆก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ถึงที่หมาย แต่ถ้ามันต้องขี่เกิน สอง ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันเริ่มทรมานแล้วนะ ถ้าเสื้อกันฝนมันกันฝนได้ไม่สนิทนะครับ มันจะหนาว นี่ผมก็กะว่าจะไปสอยเสื้อกันฝนใหม่สักตัวนะ เอาที่มันดีๆหน่อยนะครับ เลือกที่เขาบุด้านในมาเป็นผ้านิ่มๆนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นยางแบบที่มันโดนตัวแล้วมันติดมันเหนียวอ่ะ ก็เอาที่มันนิ่มๆไปเลยนะฮะ จะได้ใช้เป็นเสื้อกันหนาวได้ด้วย นี่ผมก็ตั้งงบไว้ประมาณ สองพัน บาท เดี๋ยวจะไปหาดูนะครับ ก็แบบนี้แหละฮะ เวลาเราไปออกทริปแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นปัญหา แล้วเราก็จะรู้นะครับว่าอะไรคือ <laughs> สิ่งที่เรียกว่าของมันต้องมี แต่พี่ยังไม่หิวใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวกินไปแล้ว
โอเคครับ
เบอร์เกอร์แหละ
งั้นเดี๋ยวไปดูที่ห้วยตองเลยก็ได้พี่ ผมว่า และจุดหมายแรกที่จะแวะกันในทริปนี้นะครับ ก็คือสะพานห้วยตอง หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสาน ความเจ๋งของเขาก็คือเขาเป็นสะพานตอม่อที่มีตอม่อสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตอม่อสูง ห้าสิบ เมตรเลยอ่ะ มันก็เหมือนกับสะพานเนี้ยมันเชื่อมภูเขากับภูเขาเข้าด้วยกัน เหมือนเป็นถนนลอยฟ้า เออ ก็คือไม่ต้องไปวิ่งข้างล่างนะครับ เราก็วิ่งอยู่บนถนนที่สองข้างเป็นเหว ยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร วิวสวยมาก แต่มันก็อันตรายนะครับ มีรถเกิดอุบัติเหตุที่นี่เยอะเลย เคยมีรถบัสตกลงไปด้วยนะ ก็ถ้าใครจะมาก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ยิ่งถ้าฝนตกหรือถนนลื่นมีหมอกอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ถือซะว่าขับช้าขี่ช้าเพื่อดูวิวไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องรีบนะฮะ อ่ะ มาถึงสะพานห้วยตองแล้วนะครับ เขาจะมีจุดให้จอดรถได้เลยนะ เขารู้ว่าอยากชมวิวกันนะครับ จุดจอดชมวิวเนี่ยมีอยู่แค่ทางฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ข้ามไปแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีให้จอดนะฮะ ใครอยากจะชมวิวมาถึงก็จอดเลยนะครับ ฝั่งนี้นะ ตรงนี้มีอาหารขายนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ เลยไปนี่ไม่มีอะไรแล้วนะ ถึงสะพานห้วยตองแล้วนะครับ ก็ ก็อย่างนี้แหละนะ เขาบอกว่าเป็นสะพานตอม่อที่ สูงที่สุด ในประเทศนะครับ อืม อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เคย เคยมีอุบัติเหตุนะครับ รถบัสตกลงไปอะไรแบบเนี้ย เออ ก็มาดูมันก็สวยดีนะ สวยตั้งแต่วิวมาแล้วล่ะ วิวทางมาก็ ก็ไม่ธรรมดานะครับ ได้มาเห็นก็ดีเหมือนกัน สวยดี แล้วเดี๋ยวผมจะต้องขี่ ต่อไปนะ ดูฟ้าดิ ดูเมฆดิ เออ มันเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้บริเวณสะพานห้วยตอง ก็จะมีช่องจอดรถอย่างนี้นะครับ ก็คือก่อนถึงอ่ะเรามาจากทางนู้นนะปื๊ดมาเนี่ยเลี้ยวเข้ามาจอดได้เลยนะครับ ถ้าเราจะตรงต่อไปน้ำหนาวก็คือจากทางนี้ใช่ไหม จะตรงไปปื๊ดข้ามสะพานห้วยตองไปนะครับ จะเจอไปอีกประมาณ สามสิบ นาทีจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ แล้วก็โซนแถบๆเนี้ยไม่มีปั๊มน้ำมัน ถ้าจะมาสะพานห้วยตองตรงนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ เข้าห้องน้ำมาให้เรียบร้อยก่อนนะ แต่มีไอติมขายนะ
ปกติแล้วเวลาผมไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ มันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะถ่ายยังไงวะ <laughs> เราจะถ่ายตัวเองยังไงวะตอนขี่มอเตอร์ไซค์อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ผมก็เลยครั้งนี้มาสองคนก็เลยให้พี่ปรีชาเป็นแบบให้หน่อย พี่ครับ พี่ช่วยขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานห้วยตองให้ผมนิดนึงนะ เดี๋ยวผมถ่ายพี่ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาพผม ถึงจะเป็นคลิปผมก็ตามนะ เป็นพี่ก็ได้ครับ พี่ขี่ข้ามสะพานห้วยตองไปแล้วขี่กลับมาให้ผมรอบหนึ่ง <laughs> ผมอยากได้ฟุตเทจไปประกอบคลิปครับ พี่ปรีชาก็เลย อ่ะ ได้ ได้เลยไอ้หนู เดี๋ยวพี่จัดให้ <laughs> นี่ ขี่มาแล้วครับ แต่ดูไม่ออกเลยว่าเป็นสะพานห้วยตอง <laughs> ขออภัยในความแบบ <laughs> ถ่ายอะไรของผมวะเนี่ย คือเพิ่งได้เลนส์มาใหม่ฮะ ตัวนี้มันเป็นเลนส์ซูม ก็เลยซูมยับเลย ซูมจนดูไม่ออกนะว่าเป็นสะพานห้วยตอง
งั้นเดี๋ยวไปเลยก็ได้พี่ <laughs> เดี๋ยวก็ไปดูที่นู่น ครับผม สะพานห้วยตองครับ โอ้โห ดูวิวดิครับท่านผู้ชม เยี่ยม กดถ่ายยังวะอ่ากดแล้ว โอ้ คือมันไม่ได้สวยแค่สะพานไง มันสวยที่ภูเขาด้วยอะฮะ work จริงนะฮะ
ขามานี่ผมก็คิดว่าวิวอลังการแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่าวิวขากลับนี่ว้าวกว่านี้เป็นสิบเท่านะ ก็ไม่ได้อะไรมากครับ แค่หันหลังกลับไปนะ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมนะครับ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ขาลงเขามันจะสวยกว่าขาขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นวิวข้างล่าง เรามองลงนะ แต่พอ พอขึ้นเขาเนี่ยเราจะเห็นท้องฟ้าซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับตรงนี้นะ สะพานห้วยตองนี้นะครับ ขากลับผมเจอหมอก หมอกแบบ Silent Hill เลยอะคุณ <laughs> หมอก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 นะ ไม่รู้จะบอกยังไงดี เดี๋ยวรอติดตามดูก็แล้วกันครับ จากสะพานห้วยตองนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ซึ่งเราก็ต้องจ่ายค่าเข้าตรงป้อมหน้าคนละ หกสิบ บาทครับ
สวัสดีครับ
ครับ
กางเต็นท์นอนครับผม
อ๋อครับผมเซ็น นี่ให้หน่อยครับ
ได้ครับ
ข้อกำหนดของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ กำหนดไว้วันที่ผมไปนะ กำหนดว่าต้องฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็มนะครับ แต่ว่า ข้อกำหนดนี้เนี่ยมันเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ตลอดเวลาเลย ถ้าคุณจะไปเที่ยวไหนตอนนี้แนะนำว่าถ้าเป็นอุทยานนะครับ หาเบอร์โทรศัพท์ของอุทยานนั้นๆ แล้วก็โทรไปถามเขาโดยตรงเลยว่า เงื่อนไขคืออะไรบ้าง ฉีดหนึ่งเข็ม ฉีดสองเข็ม หรือต้องมีผลตรวจ ต้องมี เอ ที เค ไหม อะไรแบบนี้นะฮะ เพื่อที่คุณจะได้ไปแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับ ค่าเข้าอุทยานนี้ไม่ได้โหดร้ายนะครับ คนหนึ่งคนกับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ย จ่าย หกสิบ บาท เสร็จแล้วขี่มาเรื่อยๆจะเจอลานจอดรถ ตรงนี้เนี่ย ซ้ายมือเห็นไหม หลังคาเขียวๆ อันนั้นคือร้านอาหารนะครับ ก็จะมีอาหารตามสั่งขาย แล้วก็คล้ายๆมีร้านค้าด้วยที่จะมีขนม มีมาม่า มีน้ำอัดลมขาย ส่วนขวามือ ขวามือก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เป็นที่ที่เราจะต้องมาจ่ายเงินค่ากางเต็นท์ คนละ สามสิบ บาทต่อคืน ถ้าใครมีพาสปอร์ตอุทยานก็อย่าลืมเอามาประทับตราที่ตรงนี้นะครับ พาสปอร์ตอุทยานซื้อได้ที่อุทยานทุกแห่ง ถ้ามันไม่หมดเขาจะมีขาย ถ้ามันหมดก็ซวยนะครับ <laughs> ก็ ก็ลองถามเขาดูนะ บางทีมันจะมีคนมาซื้อแบบเหมาไปหมดเลย ไปขายต่ออะไรแบบเนี้ย ผมซื้อเล่มละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะ หน้าปกแบบของผมนี่ไม่มีขายแล้วนะครับ แล้วจำนวนอุทยานในเล่มของผมก็มีไม่ครบด้วย ตอนนี้เขามีอุทยานใหม่ๆเกิดขึ้นมา ซึ่งในเล่มของผมมันไม่มีไง ถัดจากลานจอดรถนะครับ เราเลี้ยวขวามาเนี่ย ก็จะเจอลานกางเต็นท์นะ อ่านป้ายเอาก็ได้ไม่ยากหรอกในเนี้ย ลานกางเต็นท์เขาจะมีอยู่เยอะหลายลานมากนะครับ ลึกไปถึงข้างในลึกสุดเลย แต่ว่าเจ้าหน้าที่แนะนำว่าอย่าไปกางลึกๆเปลี่ยวๆเลย เผื่อช้างป่ามันมาตอนกลางคืนนะครับ จะได้ช่วยกันได้ ก็กางให้มันใกล้หูใกล้ตาเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน ก็เลย มองดูครับว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน เพราะว่าการกางเต็นท์เนี่ยสำคัญเลยคือ <laughs> ให้มันใกล้ห้องน้ำนิดนึงนะ จะได้ไม่ต้องเดินไกลมาก พอรู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ไกลห้องน้ำสักเท่าไหร่ ก็จัดแจง เอากราวชีตมาปู แล้วก็กางทาร์ป พี่ปรีชาก็กางเต็นท์ครับ
กาง ทาร์ปเสร็จแล้วนะครับ แล้วพี่เจ้าหน้าที่ก็ใจดีครับ มาบอกว่าขึ้นไปข้างบนได้ <laughs> ก็เดี๋ยว เดี๋ยวย้ายไปตรง ข้างบนพื้นปูนนะครับ พี่เจ้าหน้าที่ให้ขึ้นมาบนนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากกางทาร์ปเพราะว่ามันจะได้มีแบบพื้นที่ไว้นั่งเล็กๆน้อยๆนะ ผมก็คงกางข้างล่างนี่แหละ แต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าถ้าฝนตกหนักๆ น้ำมันจะนองหรือเปล่า
คราวที่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ ถ้าน้ำนองผมก็ขนย้ายขึ้นมาข้างบนง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกนะ <laughs> รอดูรอดู
ผมว่าเสน่ห์ของการมาเที่ยวอุทยานมากางเต็นท์นอนเนี่ยนะครับ มันคือการที่เราจะได้เจอประสบการณ์แปลกใหม่ทุกทริปเลย ไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์มาแล้ว เตรียมตัวมาแล้ว ดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะ แต่มันก็จะมีบางทริปที่เรา พลาดบ้าง แพ้ให้กับธรรมชาติบ้างนะครับ บางครั้งก็นอนหนาว บางทีก็ร้อน หรือบางคืนอาจจะนอนหิวก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าผมจะเที่ยวแนวแนวนี้บ่อยนะ นอนอุทยานค่อนข้างบ่อย <laughs> แต่ก็ ก็ยังมีพลาดยังมีเรื่องราวให้เก็บไปเล่า เก็บไปทำคลิปได้ ทุกทริป ไม่ซ้ำกันเลย <laughs> ขนาดไปที่เดิมยังมีเรื่องเล่าใหม่ๆเลยนะ ใครที่ดูคลิปผมก็น่าจะรู้นะครับ ส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยมาแล้วสนุกดีอยากลองทำบ้างอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ก็ลองทำดูเลยครับ ผมมีคำแนะนำว่าอุปกรณ์เนี่ยค่อยๆซื้อค่อยๆสะสมนะครับ ออกทริปก่อน แล้วค่อยเห็นปัญหาแล้วก็ไปซื้อกลับมา ออกทริปใหม่อะไรแบบเนี้ย ลองสักทริปสองทริปก่อน เอาให้คุณรู้ก่อนว่าคุณคุณชอบสายนี้จริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่แบบว่าเห่อไปตามกระแสอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมั่นใจแล้วคุณจะโถมเต็มตัวเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจเนี่ย อย่าเพิ่งลงเงินเยอะ เดี๋ยวเงินมันจะมาจบตรงนี้นะ ก็เอาให้มั่นใจก่อนครับว่ารักว่าชอบทางนี้จริงๆ
เอาละครับทุกคน กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองหลังนะ ของผมแล้วก็ ของพี่ปีชานะครับ ทาร์ป นี่เขาให้มาอยู่ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะ พี่ปีชาจะได้อุ่นใจนะครับว่าไม่ ไม่ต้อง น้ำไม่ท่วมเต็นท์แน่ๆนะครับ ของผมก็ อยากมี terrace นะ ก็เลยเอาตรงนี้ข้างล่างนี่แหละ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เจ้าหน้าที่บอกว่านะครับ มีทาก <laughs> คือผมเนี่ย เกลียดทากมากเลยนะ อยากจะบอก เป็นคนที่ไม่ชอบทากเอาซะเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในห้องน้ำ ว่าเป็นยังไง ห้องน้ำดีกว่าอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะ เดี๋ยวมาดูน้ำประปา ที่นี่นะครับว่า ขุ่นไหม ก็ ก็ไม่ขุ่นนะ ไม่มีตะกอนนะครับ ไม่เหมือนเฉลิมนะ เฉลิมรัตน์นี่จะขุ่นนะฮะ อันนี้ อันนี้ดีเลยนะ เย็นใส อ๋อห้องสุขาเป็นแบบนี้
โถนั่งยองนะครับ มีกระดาษชำระ อ่ะ อันนี้มีน้ำ โอ้ น้ำใส ใสเลย ใช้ได้นะฮะ โอเคครับ ใช้ได้แหละ เดี๋ยวมาอาบเลยละกันนะ จะเล่นแล้วไง นี่ไง มาละหนึ่ง อี <laughs> อยากจะอียาวๆนะครับ คือผมเป็นคนที่เกลียดทากมากคุณ เกลียดแบบอีกนิดเดียวจะโฟเบียแล้วอะ จะเป็นโรคแล้วนะ แต่ว่าคง คงไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ คงเป็นคนที่ก็ ก็ไม่น่าจะมีใครชอบมั้ง ใช่ไหม มีใครไหม ชอบแบบ เอ้ย อยากได้ทากมาเลี้ยงให้มันดูดเลือดเราน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีเนาะ ก็น่าจะเป็นอาการธรรมดานะครับ คนปกติก็น่าจะเป็นอย่างนี้กันนะ แต่อาจจะรังเกียจมาก รังเกียจน้อย แตกต่างกันไปแต่ละบุคคลนะครับ แต่ผมเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างหยะแหยง ค่อนข้างแบบมากอยู่ สำหรับทากนะ แมลงสาบผมยังไม่รังเกียจเท่านี้เลยนะฮะ ก็หลอนกันไปครับ เจอตัวแรกเลยหลอนเลยนะ จากการเดินมาห้องน้ำทุกครั้งจะไม่มีความสุขอีกต่อไป <laughs> จะรู้แล้วว่าเฮ้ยแถวนี้มีทากว่ะ แต่ตรงที่กางเต็นท์ไม่มีนะครับ ตรงเขา เขาจะอยู่ตรงแบบมืดๆชื้นๆนะ ตรงที่ผมกางเต็นท์มันค่อนข้างจะโล่งจะโปร่งนะครับ เหมือนจะมีแดดส่องถึงได้ในบาง บางโอกาส เขาก็เลยไม่ชอบ ผมก็ลืมไปเลยนะ ลืมเตรียมตัวมานะครับ ไม่ได้ซื้อถุงกันทากมา แต่เนี่ยกลับมาแล้ว กลับบ้านมาผมเปิดหาก่อนเลย อย่างแรกคือถุงกันทาก <laughs> สั่งมาแล้วครับ ได้มาแล้วนะ ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาท ใครสนใจก็กดสั่งนะครับ <laughs> วางลิงก์ไว้ให้แล้ว
พี่มีอะไรกินเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ผมก็มี <laughs> ผมก็ตุนไว้ละ เอาละครับ ได้ยินเสียงฝนใช่ไหมฮะ <laughs> นั่นแหละครับ หนักไม่หนักเดี๋ยวรู้กันนะ
เดินปลามีนะยาเสร็จแล้ว
รอดไม่รอดเดี๋ยวรู้กัน ใช่โอ้โห มาถึงก็ใจแป้วเลยลงเบาๆ แต่ก็รอให้กางเสร็จก่อนนะ ถึงจะค่อยตกหนัก
ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าเปียก
ดีใจด้วยครับพี่
บาย
ไม่ต้องอะไรมากเลยนะ แค่แบบกางเต็นท์แล้วเอาตัวรอดได้นี่ก็มีความสุขแล้ว
ได้
<laughs> ไม่ ไม่ต้องสบายมาก แค่แบบไม่ทรมาน
ใช่คือหลับสนิทอะเอามาเพื่อสิ่งนี้
เรามีประสบการณ์แล้วนะฮะ เราไม่ให้ เราไม่ให้ tarp ของเรานะครับ แคบกว่า ground sheet นะ ground sheet มันจะต้องอยู่ใน tarp นะครับ tarp จะต้องคุมให้ทั่วนะ ไม่งั้นเนี่ย งานงอกนะ
ตกหนักๆเลย ขอขอ
พี่ เดี๋ยวถ้ามัน <laughs> ถ้าเกิดมันเอาไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวงานงอกนะ
เฮ้ยของเราไม่น่ามีปัญหานะขอขอขอสักวันแรงๆ
โอ้โห ผม ผมมีชามัวให้พี่นะ
เฮ้ยชามัวเราดูดูไอ้คนนั้นมาแล้ว
อ๋อ
เขาบอกเรามาเราซื้อผืนใหญ่เลย
อ่า ผมซื้อผืนใหญ่ไปแล้วเนี่ย ซื้อมาสามผืนเลย
เฮ้ยแต่ชามัวไม่น่ามีปัญหากับเราอ่ะ เพราะเราไม่น่าเปียก โอ้โหแล้วนุ่มมากเลยคุณ
อืม
เหมือนที่นอนน้ำเลยอ่ะ
มีมีขิงกันด้วยขิงกัน อืม
ของของคุณก็เหมือนที่นอนน้ำนะ
<laughs> ผม ผมนี่นอนในน้ำเลยพี่ หลังจากที่โดนพี่ปรีชาขิงเอานะครับ <laughs> ขิงกันว่า เอ่อ เต็นท์ใครนอนสบายกว่านะ ก็ ประมาณนี้ครับ ฝนก็ตกไปเรื่อยๆนะฮะ พอหัวค่ำหิวแล้ว เราก็อุ่นข้าวกินนะ ผมก็ควักเตาแก๊สมาอุ่นข้าว พี่ปรีชาแกก็กินอะไรของแกอยู่ในเต็นท์นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกซื้ออะไรมานะครับ เนื่องจากทางอุทยานขอความร่วมมืองดการประกอบอาหารบริเวณเต็นท์นะฮะ เพราะว่า ไม่อยากให้สัตว์ป่าเขามาได้กลิ่น แล้วก็มาเยี่ยมเยียน <laughs> แวะเข้ามาในเต็นท์แบบนี้ ก็คงทำได้แค่อุ่นอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือว่าต้มน้ำชงกาแฟหรือกินมาม่าอะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะผัดจะทอดจะทำอะไรที่มันแบบใหญ่โตอลังการเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาขอไว้นะครับว่าอย่าทำนะ เมื่อกี้ ผม เอื้อมมือออกไป กดปิด ตะเกียงที่อยู่ข้างบนนี้ ไอ้ดวงนี้ กดปิดมันปุ๊บ ได้ทากติดนิ้วกลับเข้ามาในเต็นท์ด้วย <laughs> ทากแม่งมีอยู่ทุกที่เลยอะ น่ากลัวชิบหาย ยังไงก็จะต้องเอาจานไปล้างนะครับ แล้วก็ ไปแปรงฟันด้วยนะ เดินฝ่าดงทาก ล้างจานกับแปรงฟันสองอย่าง ไป ไปยังไงวะเนี่ย เอ้ยกว่าจะถึง ขอให้ทากมันหลับหมดแล้วนะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรเกาะขา ไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นใบไม้ มั้ง ทางนี้แล้วกัน ผมไม่กลัวนะครับผีน่ะผมกลัวทาก เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้ว ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ดูก่อนดิ มีไหม ไม่มีนะ อ่ะรอด รอด ไปเดินฝ่าดงทากกลับไป ที่เต็นท์ของเรากันเถอะ นะครับ ทำใจก่อนนะ นิดนึงจะกัดกูไหมเนี่ยทากอย่ามายุ่งกับกู เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับแน่นอนว่าเรื่องราวของผมกับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยยังไม่จบนะครับเรามีเรื่องต้องเคลียร์กันอีกเยอะ เรียกว่าเยอะจนแบบ <laughs> ขอขอต้องขออะว่าเออไม่เอาคอนเทนต์แล้วนะขอเที่ยวแบบธรรมดาธรรมดาดูบ้าง <laughs> เอาแบบสบายๆไม่ต้องคอนเทนต์ซะทุกคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าครับอยากพูดคุยอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ใต้คลิปเลยนะฮะหรือจะเข้าไป Facebook Fanpage ก็ได้นะครับผมจะพยายามไปอ่านแล้วก็ตอบให้ได้มากที่สุดนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ